สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพามาดู วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กำลังตั้งเวที นี่ครับ ฝนตกครับ วันนี้ฝนตก ฝนตกหยุดไปแล้วนะครับ หลังจากที่ฝนตกหยุดไปนะครับ ก็ บริเวณที่ปูเสื่อปูสาดเนี่ยก็ เปียกหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้แดนเซอร์ มาเก็บเสื่อเก็บสาดให้กับ เอฟ ซี ที่มาปูรอ นะครับ เพราะว่า กลัวรถเหยียบแล้วมันจะเป็นโคลนนะครับ ตอนที่ชาวบ้านมาปูเสื่อปูสาดจองนี่ยัง ฝนยังไม่ตกนะครับ มันก็ไม่เปื้อนไม่เลอะนี่ ตอนนี้ก็ได้แดนเซอร์นะครับ น้ำใจงาม มาเก็บ เสื่อเก็บสาดไว้ก่อนปูให้อย่างสวยงามเลยเห็นไหม <laughs> จัดระเบียบใหม่ <laughs> แดนเซอร์
อันนี้ลูกมาล่ำเพิ่นก็สิปูไว้ให้พ่อให้แม่เพิ่นพ่อแม่เพิ่นสิมา
เออ
พ่อแม่เพิ่นอยู่มุกดาหารเพิ่นเลยปูสาธา
อ๋อ
เพิ่นได้ลูกเป็นแดนเซอร์
อืม จะมาจากมุกดาหารเลยเหรอครับ
จ้ะ
อ๋อ
มันยังไกลนะมุกดาหารคือรถ
ก็ร้อยกว่าโลเนาะไม่ถึงร้อย
ไม่ถึงไม่ถึงวิ่ง
ไม่ถึงร้อยเนี่ยออกสี่เลนเนาะ
สี่เลน อ้าวไม่ถึงสามสิบนาทีด้วยซ้ำนะประมาณนี้แหละสามสิบนาทีไม่ถึงชั่วโมงแล้วมั้ง
เออทางนี้วิ่งออกสี่เลนไปนี่ครับ ครับ
วันนั้นไป อำเภอผึ่งแดดไปแป๊บเดียว
อันนี้ก็ไม่ได้ปูไม่กลับนะครับอันนี้ <laughs> ระวังเป็นล่มเลยครับคุณป้า
ไม่ได้ปูไม่กลับ เพื่อนเพื่อนทำกับเขารออยู่
<laughs> ไม่ได้ปูไม่กลับนะครับ ถ้าจะปูก็
ไม่ยังหรอกถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งไก่มันเบิ้งบ่แสบ
ครับถ้าจะปูเราก็ยังไม่รู้ว่า
เบิ้งไก่ไก่นี่โอ้ย
เวทีอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วรถก็จะเหยียบอะไรอย่างเงี้ย
แมนแมนแมน ยังจัดระเบียบไม่ได้เลย
ครับ ครับยัง
รถออกก่อน
ยังคาดการอะไรไม่ได้นะครับ ก็จะเฝ้าอยู่นี่แหละครับนี่ ไม่ได้ปูไม่หนีนะครับ <laughs>
ไปพ้นพ่อไปสามโมง สามโมงไปปูสาไปนั่งขาเลยจนหอดมานั่งดินจนหอดแกง
ไงโอ้ <laughs> อันนี้ย้ายอีกแล้วครับ
แม่อยู่นี่นะ ได้จ้ะจ้ะเดี๋ยวแม่อยู่นี่
<laughs>
มาปูเลย ตรงนี้รถไม่เหยียบ ตรงนี้
นี่ ย้ายที่อีกแล้วนะครับมาเอาตรงนี้
บัดเนี้ยนี่แล้วจ้อนแล้วจ้อนแล้วบัดเนี้ยสิได้หอบสาดหลายปี
<laughs>
ว่าเดี๋ยวเอาอันรถกระบะหรือว่าใส่สาดนี่โอ้ไม่ ย่านในเมาสาเอาย่านในเมารถมาเก็บสาดที่นี่เนี่ย เพราะหั่นปูได้เดี๋ยวนี้ หั่นปูทาเพื่อเอารถออก บ่หลอกกับรถก็เจ้าก็เหยียบไปรถ เหยียบยังไงก็สิเนาะ